ถามตอบ 2 สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะสำหรับคนที่ถามคำถามกันเข้ามาแล้วทาง 10 อันดับได้แจ้งไว้ว่าจะทำในคลิปต่อไปนะคะ แต่พอดีว่ามันติดช่วงกับสงกรานต์เนาะก็เลยค่อนข้างยุ่งนิดๆค่ะ ว่าแต่ใครถามอะไรกันไว้นะคะ ก็เข้ามารับผิดชอบคำตอบกันด้วยนะคะ ประเดิมคำถามแรกที่ค่อนข้างจะย้ำว่ามีสาระนะคะเป็นความรู้อ่ะจัดมา ก็แยกออกเป็น2ประเด็นนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะจากที่คุณถามมา ก็จะมีประโยชน์ต่อคนที่มีลูกชายด้วย ก่อนอื่นต้องขอพูดว่าวิธีการสังเกตหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศของลูกนะคะ เอาเป็นว่าของลูกก่อนละกัน เกี่ยวกับปลายอวัยวะเพศนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น4แบบตั้งแต่กำเนิดเลย แบบแรกนะคะ แบบที่ปลายหนังหุ้มเปิดมาตั้งแต่กำเนิด พวกนี้ถือว่าโชคดี ไม่ต้องทำความสะอาดหรือว่าผ่าตัดแต่ใดๆก็จะเรียกได้ว่าเป็นจุดจูที่สะอาดมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ เพียงแค่ดูแลแล้วก็ทำความสะอาดตามที่ได้แนะนำไปในคลิปก่อนหน้านั้น ก็ตามคลิปวิธีการดูแลน้องชายนะคะ 2. แบบที่หนังหุ้มปลายเปิดบ้างแต่ยังไม่สุดดีนัก ยังคงมีบางส่วนที่ลงไม่สุดสำหรับเด็กหรือใครที่มีภาวะหนังหุ้มปลายเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องขลิบนะคะเพียงแต่ต้องคอยหมั่นค่อยๆถลกหนังหุ้มปลายลงเรื่อยๆ วันละเล็กวันละน้อยในช่วงที่อาบน้ำ หรือสอนให้เด็กทำเองทุกๆวัน จนสามารถถลกหนังหุ้มปลายลงมาจนสุดที่คอ ก็คือตรงที่หัวที่มันโตๆนะคะ ของอวัยวะเพศได้ แล้วสอนให้ถลกลงมาล้างทุกครั้งที่อาบน้ำค่ะ ก็จะช่วยรักษาเรื่องของสุขอนามัย 3. แบบที่เป็นหนังหุ้มปลายไม่สามารถถลกลงมาได้เลยและดูจะไม่มีโอกาสที่จะถลกลงมาเองได้นะคะ แต่ยังสามารถที่จะปัสสาวะได้ตามปกติ เพราะรูเปิดนะคะยังพอมีที่จะให้ปัสสาวะผ่านออกมาได้ ถ้าเป็นเด็กพวกนี้นะคะ จะต้องได้รับการขลิบหนังปลายหุ้มอย่างแน่นอน เพียงแต่ไม่ถึงกับรีบมาก แต่ถ้ามีการอักเสบเกิดขึ้นก็สามารถที่จะหาหมอหรือว่า แบบที่4นะคะ แบบสุดท้ายพวกนี้จะค่อนข้างน่าสงสาร คือเป็นแบบที่หนังหุ้มปลายไม่ค่อยถลกลงมาได้เลย และดูจะไม่มีโอกาสที่จะพยายามถลกลงมาได้เองเลยด้วย รูเปิดเนี่ยจะตีบมากๆ จนแทบปัสสาวะไม่ออก บางคนเนี่ยหนังหุ้มปลายโป่งขึ้นเป็นลูกโป่งในขณะที่ปัสสาวะ ซึ่งเด็กพวกนี้จำเป็นต้องได้รับการขลิบหนังหุ้มปลายอย่างแน่นอนนะคะ และควรรีบที่จะไปผ่าตัดเลยส่วนเจ้าปลายหนังหุ้มอวัยวะที่มันแตกต่างกันเนี่ย มันมีผลอย่างไรต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และเรื่องบนเตียง ขอตอบว่าถ้าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก็จะเป็นเรื่องของความสะอาดแล้วก็สุขอนามัย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นในแบบที่1นะคะ ก็คือโผล่ออกมาทั้งหมดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะทำความสะอาดได้ง่ายสำหรับถ้าเราเป็นแบบที่2นะคะ ก็ ต้องหมั่นรักษาความสะอาดแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ สำหรับเรื่องบนเตียงนั้นไม่ได้มีผลใดๆนะคะ เพราะคนที่มีลักษณะปลายหุ้มในแบบที่2น่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าควรจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะก่อนถึงขั้นอย่างว่าและหลังจากเสร็จกิจแล้วนะคะ ก็ควรที่จะต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อย่างที่เคยแนะนำไว้ในคลิป ไม่ว่าจะมีปลายหุ้มในแบบลักษณะใดก็ตาม คำถามต่อไปค่ะ คำถามที่2 จัดมา อยากรู้เรื่องจุดจูดำครับ ทั้งๆที่ไม่เคยโดนแดด จริงๆเรื่องของความคล้ำไม่คล้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชายหรือหญิงก็แล้วแต่เนี่ย ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของผิวหนังที่จะคล้ำอยู่แล้วนะคะ ในส่วนอื่น ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของเชื้อชาติเผ่าพันธุ์นะคะ เพราะว่าอย่างยุโรปหรือว่าโซนอเมริกาบางคนก็จะมีปิกาจูที่ขาวเป็นสีเดียวกันกับผิวหนัง ส่วนชาวเอเชียก็อาจจะคล้ำกว่านิดหน่อยนะคะ ก็เหมือนกับริมฝีปากนะคะ ถ้าไม่ได้รับการบำรุงหรือว่าไม่ได้ทำลายโดยการสูบบุหรี่ สีก็จะเป็นธรรมชาติของชนชาติเผ่าพันธุ์ นอกจากนี้แล้วเนี่ยการเสียดสีนะคะของผิวหนังก็มีส่วนเหมือนกัน สังเกตว่าถ้าคนที่ค่อนข้างน้ำหนักเยอะก็จะมีส่วนที่อับชื้นหรือว่าเสียดสีกันเยอะ ก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็น บริเวณขาหนีบก็ดี หรือว่าส่วนที่มัน ใต้ร่มผ้านะคะ ก็อาจจะเกิดการดำคล้ำได้ค่ะ แต่ด้วยยุคสมัยที่วิวัฒนาการนะคะ ความงามมันก้าวหน้ามากๆเลย เราก็มีวิธีการทำให้มันดูดีได้ โดยวิธีการว่าจะเป็นเลเซอร์ การขัดผิว หรือการใช้ครีมบำรุงก็ดีจ้า ต่อมาคำถามต่อมากันเลยค่ะ พูดเรื่องแบบนี้แอดแอบเขินก่อนพูดหรือเปล่าครับ อีอี เรื่องแบบนี้น่าจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับ เพศศึกษาปะคะ ก็ขอตอบชัดๆว่าไม่เขินนะคะ จะตายได้หรือเปล่า มันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ แล้วก็เรานำเสนอในเรื่องของแง่ความรู้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบด้วยซ้ำไปนะคะ ว่าควรจะต้องดูแลอย่างไร ก็สรุปง่ายๆนะคะว่าไม่เขินละกันเนาะ แล้วก็10อันดับก็มีเรื่องราวมากมายนะคะ หลายแนวหลายสไตล์เลย ก็สามารถที่จะเลือกรับชมในสิ่งที่สนใจได้นะคะ ส่วนอันไหนที่ไม่ใช่แนวทางหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่เราสนใจก็ข้ามๆไปก่อนก็ได้เนอะ 4. ถ้าเล่น ทุกคืนก่อนนอนวันละ 3-4 รอบ หรือ 3-4 น้ำจะเป็นอะไรไหมครับแอด ผลเสียนะคะก็คือจะเสียแรงแล้วก็เสียเวลา ถ้านอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะเสียค่ะ ก็ไม่ได้ทำให้มีอะไรผิดปกติมากนะคะ การสำเร็จความใคร่มากเกินไปเนี่ยก็สำหรับแพทย์ทางเลือกนะคะ ท่านก็ว่าก่อให้เกิดอาการที่เรียกว่าเซินซุยนะคะ ก็คืออาการพร่องของไต ซึ่งส่งผลให้เกิดอาการปวดหลังหรือว่า อ่อนแรงแล้วก็เพลียได้ค่ะ ยกเว้นว่าจะสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองแบบแผลงๆหรือว่าแปลกประหลาดพิสดารหรือว่าใช้อุปกรณ์เครื่องมือทุ่นแรงที่อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเข้าช่วยนะคะ หรือหมกมุ่นไม่เป็นอันจะทำอะไรเนี่ยก็ถ้ารู้สึกว่าตัวเองปฏิบัติมากเกินไปก็ลดละเลิกนะคะ แนะนำว่าค่อยๆฝึกหัดลดน้อยลงจากวันละ 2-3 ครั้งนะคะ ก็ให้ลงเหลือ 1-2 ครั้ง ต่อมาก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะคะ 5. ผมขอถามครับ ถ้าคนเราแข็งแรงแบบนักเพาะกายกับคนอ่อนแอจะถามว่าอันไหนแข็งแรงกว่ากัน อันนี้น่าจะมาจาก คลิปเรื่องของความแข็งแรงของสเปิร์มนะคะ ตอบง่ายๆเลยว่าคนที่เป็นนักกีฬานะคะ ก็ย่อมแข็งแรงกว่าคนที่ อ่อนแออยู่แล้วค่ะ ก็เหมือนกับคนป่วยนะคะ น้ำเชื้อก็จะไม่แข็งแรง นอกจากนี้ก็ยังส่งผลเรื่องของสมรรถภาพด้วย ถ้านักกีฬาก็จะมีสมรรถภาพที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มดีกว่าคนปกติค่ะ คำถามต่อมานะคะ พี่เป็นหญิงหรือชายครับ หรือพี่เป็นเกย์ <laughs> ยังไงดีล่ะเนี่ย คือ ดูเราดูออกยากมากเลยล่ะค่ะ ก็ตามบัตรประชาชนนะคะ แต่กำเนิดก็เป็นเพศหญิงค่ะ หญิงหญิงนะ หรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นค่ะ ผู้หญิงนี่ล่ะค่ะ หญิงแท้ๆเลยค่ะ ต่อมา ถ้า เป็นเพศหญิงมีโอกาสท้องไหม ก็ขอตอบว่าไม่ท้องนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จริงๆได้แนะนำไว้ในคลิปอยู่แล้วนะคะ เรื่องของการทำความสะอาดเนาะ แล้วก็เรื่องของแผ่นแดมนะคะ เรื่องท้องไม่ต้องห่วงนะคะ ที่ต้องห่วงก็คือเรื่องของความสะอาดค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้ามีรสนิยมแบบ oral นะคะ ก็แนะนำแผ่นอนามัยแบบแผ่นดำนะคะ ที่ใช้สำหรับ oral sex รายละเอียดเคยลงไว้นะในคลิปถุงยางอนามัยประโยชน์มากมายกว่าที่คุณคิด ก็ตามไปดูกันได้ค่ะ มาต่อดีกว่าค่ะ พี่เป็นสายวายเปล่า สายวายคืออะไรวะ หาคำตอบแพรบสายวายแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆเนาะ คือยาโอยก็คือชายรักชาย แล้วก็ยูริก็คือหญิงรักหญิง ส่วนการแบ่งรายย่อยก็จะเป็นแบบ 2D นั่นก็คือการชอบในแบบการ์ตูนอนิเมะหรือว่าโลก 2D แล้วก็แบบ 3D ก็ชอบในโลกของความเป็นจริง เรียกว่ามนุษย์เราเนี่ยแหละ ก็มีอะไรอีกนะ มีรักหมี รักเด็กโลลิคอน ค้ำคอ น้องรักพี่ พี่รักน้อง บราคอน ซิสคอน สายเมะ สายเค สายเมะผสมเค ส่วนใหญ่ก็อยู่ในยูริเนาะ แล้วก็สายจิ้นก็คือจินตนาการเป็นหลัก ไม่หนักไปทาง hardcore สายหลักหรือสาย hardcore เน้นความวายแรงๆหนักๆ แบบเห็นภาพไม่ต้องจินตนาการให้เมื่อยสมอง ส่วนใหญ่สายนี้จะเป็นเกย์แล้วก็เลสเบี้ยนอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็ตอบตามความจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิง หรือว่าจะแนวไหนก็แล้วแต่จริงๆไม่ได้แอนตี้อะไรนะคะ ขอให้ดูแลกันแล้วก็รักกันเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยต้องขอบอกว่าสมัยมัธยมก็เรียนโรงเรียนสตรีล้วนนะคะ มันก็มีบ้างที่ว่าแบบพี่รักน้องน้องรักพี่กุ๊กกิ๊กคุกกี้อะไรกันแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกับ hardcore ค่ะ ค่ะก็สมควรกับเวลานะคะ น่าจะได้อีกสัก2คำถาม จัดมาด่วนๆ แอดรู้สึกยังไงมั่งเวลาคนอื่นทักผิดหรือจำช่องผิดสับสนกับช่องอื่น ชื่อปูนะคะ ไม่ได้ชื่อปลา ส่วนเรื่องของคนจำผิดจำถูกนั้นก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็ไม่ได้เป็นช่องที่ดังหรือว่าเป็นช่องที่ใหญ่อะไรมากมายนะคะ จะจำสับสนกันบ้างมันก็คงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ แอดครับทำไมคนเราพอแล้วทำไมต้องปวดปัสสาวะด้วยอะครับ ก็ข้อมูลทางการแพทย์นะคะ ได้ระบุถึงสาเหตุของข้อสงสัยดังกล่าวนี้ว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปกติกับร่างกายของคนเราไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง หากมีเพศสัมพันธ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการช่วยตัวเองก็ตามนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจอะไร หรือไม่ต้องคิดมากไปอะไรมากมายนะคะ ซึ่งจะพูดให้เห็นภาพนะคะ อธิบายได้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ก็คือการไปกระตุ้นอารมณ์ และต่อมรับรู้ของร่างกายบริเวณกระเพาะปัสสาวะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากสำเร็จความใคร่แล้วนะคะ ร่างกายก็จะมีการตอบสนองให้รู้ว่าจากที่โดนกระตุ้นมากๆนั้น มันเป็นเวลาที่จะต้องไปปัสสาวะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดปวดปัสสาวะก็ขอให้ไปจัดการระบายออกให้เรียบร้อยนะคะ ห้ามอั้นเป็นอันเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบแน่นอนค่ะ ค่ะก็พอควรแก่เวลานะคะ เดี๋ยวจะเอียนกันไปซะก่อน เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะ ก็ขอติดไว้คลิปต่อไปแล้วกันนะคะอ๋อขอเตือนไว้นะ ใครถามคำถามกวนๆมา เราก็จะกวนและเกรียนตอบเช่นกันจ้า สำหรับคลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ